ทำดูอ่ะแชมป์ มึงลองทำดูอ่ะ มึงลองทำดูอ่ะ
อ้าวผีไปดิอ้าวผีไปไหนอะ Hello Hello come on man noob I am noob noob come on come on fuck up you
Fucking noob fucking fucking noob
เฮียไปไหนแล้ววะ ผีแม่งแม่งไปไหนวะ
มึงเห็นที่กูพิมพ์ไหมแชมป์มึงเห็นที่กูพิมพ์ไหม
เห็นเห็นกูเห็นกูเห็น แต่กูไม่เห็นตรงที่ผี
กู กูพิมพ์ว่าอะไร
อะไรมึงมึงพิมพ์มึงพิมพ์ตอนไหนกูไม่เห็น
เอ้าใครใครค้างกันแน่กันเนี่ยกูออกเกมเข้าใหม่ดีกว่า
ไอเวนเอ้ยไอเวนไอเวนไอเวน ไอเวนผีผี
นี่เกมค้างหรือเซิร์ฟค้างครับคืออะไร
มันเป็นทั้งสองแบบมั้ง คือเซิร์ฟ
กูว่าสร้างห้องใหม่เถอะ
ไอ้เหี้ยผีไอ้เหี้ยผีเฮ้ยเหี้ยผีผีอ่ะผีโอ้ยน่ากลัวจังเลยเนาะ มามามา
แตกไหม
มา come on come on come on guy come on boy โอ้เย่เย่มันตามกูมาโอ้ย
Let's go let's go
ไหนกูลองมันให้มันหลอกดิ
let's go go go
อ้าวเดี๋ยวอ้าวกูตายเหรอ อ้าว
ใช่มึงตาย
อ๋อกูมีไม้กางเขนครับ <laughs> กูมีไม้กางเขน
ใช่มึงรีบๆตายมึงจะได้ไม่เล่นกับกู
อ๋อ กูมีไม้กางเขนละเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโทษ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 
มึงรีบๆตายแล้วก็มาเล่นกับกู
โทษโทษครับโทษคำหยาบคำหยาบ ขอโทษสำหรับคำหยาบครับ เฮ้ยเวน
เครื่องส่งรับวิทยุนี่คืออะไรวะ
มันเป็นสื่อสารนั่นแหละที่มึงพูดกับกูแหละไอ้เวน อีกสองนาทีเองอะ
มึงเปิดเหรอ
กูไม่ได้เปิด โอเคอีกอีกหนึ่งนาทีผีอยู่ไหนวะ ผีแม่งหายวะ โอ้เย่
เกมกระจอก
โอ้เย่
เกมกระจอก
กูนั่งอ่ะกูนั่งอ่ะกูนั่งอ่ะตอนนี้กูนั่งละ
มึงจะชนะ
ไอ้ภูมิมึง
มึงจะชนะหรือยังนี่
ไอ้ภูมิ มึงมึงไกลละ
นี่ไง ห้องคนไทยว่ะก็มาดีครับห้องคนไทย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยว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 เราไปเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นแป๊บแป๊บ เฮ้ยภูมิมึงช่วยปบตบมึงช่วยพูดเป็นเพื่อนกูหน่อยดิแม่งกูกำลังจะผ่านแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนาทียี่สิบห้าเนี่ย
ใช่
ใช่
ใช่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 
เสียงโคตรหลอนเลยเฮีย
มึง รีบๆตายซะจะมาเล่นกับกู
ไม่ได้ตายหรอกครับผมจะชนะแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนาทีกว่าแล้วเนี่ย
เอาจะชนะแล้วเหรอ
ไอ้ผีมาผีมา
ห้องคนไทยว่ะ ห้องคนไทยวะครับ ด่าไม่แย่งเลย
เฮีย ด่าเลยด่าไม่ต้องด่า <laughs> ด่าเขาทำไมไอ้เฮียนี่ เอาละครับตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่นะครับไม่รู้ว่าผีจะเห็นผมหรือเปล่า กูได้ยินเสียงหลอนๆแวบๆไปมาไปมาด้วยแฮะเฮ้ยผีผีว้า เฮ้ยโหย เฮียมัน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 มาเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีมีใครอยู่ไหม
เฮ้ย
สวัสดีครับ
มึงอยู่ห้องไงมึงอยู่ห้องใครมึงอยู่ห้องใครห้องใคร
ด้วย
ชม
ฮะ
ชมรมคนชอบ เฮียเฮีย
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละโชว์รูม
มันเล่นได้คนเดียว เออ
ของ
มามาหา
กูห้าคน
มาหาดึกคนชน
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลยนั่นแหละนั่นแหละเข้ามาเลยเข้า
มาหา เออ โอเค มาศึกคนชนภูมิเข้ามายังเข้ามายังเข้ามายัง
มาเลยเร็ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาคน เป็นคนไทยวะที่คนไทยวะ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายผมนะครับสวัสดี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 ครับ
คุณไทยวะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เงียบเฮ้ยเขาพี่เขาเงียบพี่เขาเงียบพี่เขาเงียบโอเค
ไอ้เหี้ยเจอคนไทย
ป่ะป่ะป่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พี่เป็นไหนกันพี่พี่
คนชอบเกมผี โอเค
มาหาคนคนชอบผีด้วยด้วย อยู่ไหนกันครับเนี่ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันครับ
ตามผมมาครับตามผมมาครับอ๋อครับมา
ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ค่อยได้ยินเลยครับไม่ค่อยได้ยินเลย
เราไม่ ไม่ค่อยได้ยินแล้วเสียงโคตรเบาแล้วครับเสียงเบามากครับอืม
ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ค่อยได้ยินเลย
อ๋อทางไหนครับทางไหนครับอืมทางไหนครับทางไหนครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เนี่ยเขาเนี่ยพี่ก็บอกอยู่นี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 ่
อยาก อยากจูบผีอ่ะอยาก
จูบผีแล้ว
อยากจูบผีอ่ะเอ้าอยู่ไหนกันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอะทำ
จูบผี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 ไอ้เหี้ยผี
ทำอะไรอะ มึงมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
จูบผีจูบผี
อ้าวภูมิมึงหายกูอยู่กับเขาเนี่ย
แล้วมึงอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ห้องเนี่ย กูอยู่ห้องอ๋อห้องเฮียอะไรวะ
แล้วทุกคนทุกคนอยู่ไหนครับทุกคน
อ้าว เอออยู่ในห้องไหนไม่รู้ครับตามตามมาครับตามมา เอาเฮียเสียงเฮียอะไรวะเอามึงปิดคุณจะปิดประตูทำไมี่
แล้วน เป็นเอามัน มันเป็นแมทเอาชีวิตรอดไม่ใช่ซ่อมรถ
อ๋อ ใช่ <coughs> เออพี่เห็นผีแล้วป่ะครับ
อยากดูช้อนแกงเปล่าเราอะ
เห็นผีแล้วค่อยเพ่นนะ ไม่ได้แกล้งนี่เจอช้อนแกง
อุ้ย
พี่เขาพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ๋อเสียงนาฬิกาเสียงนาฬิกานาฬิกานาฬิกา กูอยู่ห้องที่มีนาฬิกา
ตกใจ
ตอนนี้กูตามพี่เขาอยู่อ่ะ
ห้องที่ไหนอ๋อ
ตอนนี้กูตามพี่เขาอยู่อ่ะ
กูเข้าแล้วห้องนาฬิกาไหนวะ
มึงปิดประ อ้าวมึงมึงหายภูมิมึงหายตัว
กูเข้ามาแล้วเนี่ยห้อง
อ้าวมึง
กูเขามาแล้วเนี่ยในห้องนาฬิกา
อ๋อ้ กู มึงเห็นพี่เขาปะ เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นตัวมึงวะ
ไม่เห็น กูไม่เห็นใครเลย
ก็ไม่เห็นเฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนอยู่ไหนกันทุกคน
ไอ้ภูมิตอนนี้หายตัวได้ว่ะแม่งโบโปทำไมวะโปหรือเปล่าภูมิฮะ
เอ้ยกูโปกูโปกูจะไปบีบคอมึงให้หมดเลย
มามามามึงอยู่ไหนกูอยู่กับพี่เขาเนี่ย เนี่ยพี่เขาเดินไปเดินมาเนี่ย
เนี่ยกูก็อยู่ห้องนาฬิกา
ฮัลโหล
ที่มันดังติ๊กตอกีติ๊กตอกใช่ไหม
ผ ใช่ ติ๊กต็อกแล้วกูก็เดินตามพี่เขาแล้วเนี่ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยผีมา
อ้าวตุ๊กตาตุ๊กตาเฮ้ยผีมาเฮีย
ใครแตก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 
ไม่มีไม่มีไม่มีใครแตกไม่มีใครแตกไม่มีใครแตก
กูได้ยินเสียงคนตาย
เฮ้ยผีมาผีมาผีมาผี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 มาผีมาระวังมึงอย่าเอ้ยเจ้ากูจะเล่นตุ๊กตาทำไม
เสียงผีหรือเสียงคนวะเนี่ย
เสียงผีไฟกระพริบกระพริบแล้วเนี้ย เดี๋ยวเราก็เปิดไมค์เนาะไอ้เหี้ย
กูไม่เห็น กูไม่เห็นม
อาชีพหาแล้ว
ึงแชมป์กูไม่เห็นมึง
ไอ้เหี้ยผีมาไอ้เหี้ยผีมาผีเฮ้ยผีมาผีมาผีมาเฮ้ยผีมาผีไอ้ผีมาไอ้เวนโอ้โห เอาตายแล้วเดี๋ยวตายเหรอ
กูไม่เห็นใครเลย
อ้าวพี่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 
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เขายังไม่ตาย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 หนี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 
ผมไม่เห็นใครเลยเนี่ย
มันไขไม่ได้ครับพี่เอาเอางือเออมือใครวะ นี่มือใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไงสวัสดีครับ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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนมาไปไหนมาฮะไปไหนมา
ทำ ทำไมตัวละครมึงเหมือนกันหมดเลยวะไอ้เหี้ย
คุณไปไหนมา เอามาเออเออเหมือนกันจริงๆนะ เออใช่เหมือนกันอะไรนี่แต่ว่าคน
กู
เออมึงแปลกหมดสว่ะมึงดำอ่ะมึงดำสุดแล้วภูมิโอเคไปละ <laughs> มึงดำเฮ้ยผีมาเฮ้ยผีมาโอ้
ใช่ กู กูแปลกหมู่สุดแล้วไอ้เหี้ย เฮ้
เฮ้ยผีไอ้เหี้ยเอาละไอ้เหี้ยกูหนีละโอ้
ย แต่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 เชี่ยเชี่ย
มึงแตกแล้ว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 เหี้ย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 
รีบรีบผ่าน โอ้โอ้
โอ้ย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 มันยาตูดก็ละ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เชี่ย
ผียาตูดโอ้ยผีผีเข้าไปเข้าไปเข้าไปพี่เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เกือบตาย ผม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 เกือบตายผมเกือบตายแล้วผมเกือบตาย
โอ้ตกใจจังเลยอีเวนเนี่ยไอ้เหี้ยตกตาตุ๊กตา
ตะกี้กูตะกี้ผมจูบผีไปแล้วน่ะ
เฮ้ยรอกูด้วยไอ้เหี้ย มึงตายเหรอมึงตายเหรอมึงตายเหรอ
จูบผีไปเต็มๆนะตะกี้ ไม่ตาย
มึงตายยังไม่ตายมึงอยู่ไหนตอนนี้มึงอยู่ไหน
ไม่ไม่ตาย กูก็เดินหามึงอยู่เนี่ย
อ้าวกู มึงมึงมึงเดินมึงเดินผ่านห้องเมื่อกี้มึงเดินผ่านห้องมึงหันหลังมามึงหันหลังมามึงหันหลังมา
มึงหา นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ้าวมึงอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปทำเหี้ยอะไรมึงมึงไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยคุณคุณไปไหนคุณไปไหนคุณไปไหนอยู่นี่อยู่นี่เจอ
ผมไปด้วยผมไปด้วย กูเดินตามพี่เขาอยู่เนี่ยนี่ไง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 เดินตามพี่เขาอยู่เนี่ย
นั่นไง เออพี่ครับสวัสดีครับอืมตามตามพี่เขาเผื่อจะได้รุ่งเนาะโอเคจะได้รุ่งอ่ะ
เดี๋ยวพ
เฮ้ยห้องอะไรห้อง
ี่ไปเลยครับพี่
ห้องอะไรอ่ะ
ผมรู้ผมรู้ว่าพี่เก่งไปเลยครับ
ห้องอะไรอ่ะอ๋อห้องนี้ที่เออนี่ไงภูมิห้องนี้ที่ที่กูโดนผีไล่อ่ะใช่ปะจำได้ป่ะ
จุกจุกได้ตรงนี้จุกได้
เออจุกได้ป่ะเออแต่ในห้องนี้ห้องเนี้ยที่ผมโดนผีไล่อ่ะ ไอ้เหี้ยผีมา โคุยคุย เอาละไอเวนเอาเลยเฮ้ยมัน
มาแล้ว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 ไอ้เหี้ย
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นไม่
ไอ้เหี้ยกูกูจูบมันแล้วตะกี้กูจูบมันแล้วเออ
เอ้ย เออ ตาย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 
ไม่
ตาย ไม่มีผู้เสียชีวิต
ไม่ไม่ไม่
มีผู้เสียชีวิตแต่มาพบศพ
ไม่ทำไมผมทำไมผมกลายเป็นแบบนั้นวะน่ะ
ทำไม ทำไมตายทำไมอ่ะพี่ดำ <laughs> มึงตายสามรอบแล้วนะมึงตายก่อนคนอื่นอีก
ทำไมกูต้องตายคนแรกด้วยเนี่ยถามหน่อยครับทำไมผมต้องตายคนแรก
ไม่นะ ก็นั่นแหละมึงตายคนแรกตลอดเลยอ่ะ โอเค เออ
ฮัลโหลได้ยินผมไหมเนี่ย
กูชอบเกมนี้อย่างหนึ่ง กูได้ยินครับได้ยินได้ยินหมดแหละเฮ้ยพี่จะฟังให้พี่พี่เขาพูดอะ
ตะกี้จูบมันไป รอบหนึ่งแล้ว
ฟังที่พี่เขาพูดอะไรวะ
ตอนนี้จูบมันไม่ได้ว่ะมันฆ่าเลย
เฮ้ยพี่รอผมด้วยพี่ ก็มาดีครับ
เฮ้ยไปไหนกันวะไปไหนกันวะ
ทีนี้ห้องเนี้ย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 ที่ผมซ่อนผีอ่ะ
ขอเป็นวิญญาณติด
เอาก็หายเวน มึงอยู่ไหนกูอยู่กับพี่เขาเนี่ยเอา
เราก็เดินตามมึงไปอ่ะ
พี่ครับปิดประตูทำไมเอาไม่ได้เอ้ยจะปิดทำไมเออออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะแกล้งกันทำไมวะเฮ้ย
จะปิด เอ้ยเอ้ยจะ <laughs> โอเคโอเค
พี่พี่พี่แกล้งเพื่อนผมเหรอ
เฮ้ยป้าป้าพี่น่าจะแกล้งเล่นๆแหละโอเค มึงแกล้งกูเลยมึงเปรี้ยวนั่นแหละฮะเออใช่จำได้ห้องนี้มีตุ๊กตากูเหยียบแม่งอะไรผีมา ผีมานี่วงแตกอะไรมึง <laughs> ผีมานี่วงแตกคนที่ระนาเอ้ยไปไป
เป็นเป็นวิญญาณอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครเป็นวิญญาณ
เฮ้ยโอ้เอา เฮ้ย แม่งคนตายมาหนึ่งคนไอ้เหี้ยแตก
แตก แตกไปอีกหนึ่ง
แตกหนึ่งสวยไม่สวยไอ้เวนไอ้เหี้ยพี่เมื่อกี้คน ที่พี่คนเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อีเวนเมื่อกี้ยังมีคนเยอะอยู่เลยตอนนี้หายไปหมดเลย
ไม่พวกเราตายอีกแล้วไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ทำไมแขน
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ทำไมแขนเขาจมดินอย่างนั้นวะน่ะแขนเขาจมดิน
แขนจบดินอะไร ตอนนี้ไม่รู้ว่าอีกคนเป็นไหนครับอ๋อเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับเอ้ยพี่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 ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยพี่ยังอยู่อ่ะ
เหลืออีกสามนาทีต้องยื้อไว้ให้ได้อีกสามนาที
โอเคเราตามดีกว่า ใช่ครับต้องเหลือสามทีครับทำได้ครับผมทำได้เพราะเราเชื่อว่า
เอาอีกอีกคนนึงเขาออกไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยผีมาผีมาครับ
ผีมาผีมาผีมา ผีมาผีมาไอ้ร่านร่านร่าน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันจูบหลังมึงแล้วแชมป์มึง มันจูบหลังมึงแล้ว
ไม่ไม่เอ้ยเอ้ยมึงมึงจะมาบังกูทำไมมึงจะมาเออเออ
เฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไฟกระพริบเฮ้ยพี่มึงจะปิดตู้น้ำคืออะไร
มันอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
ปิดตัวขวา ไหนไหนฟังไหนฟังไหน ปิดไปดูฝั่งปิดไปดูขางผมทำไมนะพี่ต่อรอผมด้วยดิ มึงจะเข้าเหรอกูไม่เข้าไม่เข้า
ที่ไปตายเลย
กูไม่เข้า ไม่เข้ากูกูตามพี่เขาดีกว่า Survivor guy Survivor Survivor เออ ห้องเอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมดูผีให้ผมเป็นวิญญาณ
อ้าวเฮ้ยพี่ทำอะไรวะพี่ทำ
แค่วิญญาณร้าย
พี่ก็ทำเฮียอะไรวะ เออพี่ถ้าทำไม่ทราบว่าพี่ทำอะไรครับพี่ทราบว่าพี่เอาหัวมุดดินทำไมอะ โอเคเอาเฮ้ยผีมาว้าโอ้
เฮ้ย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 ผีมาเฮ้ยผีมาผีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอืมอืมเกิดรู้ละกูรู้ไปละอีเวนกูรู้ไปละอืมอ๋อเมื่อกี้กูกูอ๋อเมื่อกี้กูเปิดไมค์พูดมือหญิงก็เลยพุ่งมาแล้วก็ไปละอืมโอเค โอเคครับ เอาพี่เป็นไรพี่พี่พี่เป็น
ตายกันแน่ตายตายแน่แน่ตาย
กู กูโคตรตลกกูโคตรตลกพี่เขาเลยดูดูดูหน้าตัวละครดิ อืมอืมอ่ะอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขาใส่หมวกเหมือนกูเลยว่ะเฮ้ย
ทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที อย่าเปิดไมค์เปิดไมค์ให้ผีมาแน่นอน
มึงลอง มึงลองทำดูอะแชมป์ มึงลองทำดูอะ มึงลองทำดูอ่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไรวะเอออ๋อพี่พี่พี่
แบบสปีดไลท์ลาว
ทำอะไรนะอ๋อพี่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ก้มนมหาทำไมก้มนม
โกงตูดให้อย่างนี้
ทำไมเฮ้ยมึงคิดอะไรกับกูเนี่ยมึงคิดอะไรกับกูเนี่ยไม่ไม่ไม่
โกงตูดให้แบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจะตามเฮ้ยจะตามกูทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไอเกเรเราเนี่ย
ตามผมทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยกูเปิดไมค์ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวพ่อมาเลยเดี๋ยวพ่อมา
พ่อมึงยังไม่มาหรอก
เมื่อกี้เสียงอะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เสียงอะไรวะ
มึงตายแน่มึงตายแน่
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงโอ้โหเหี้ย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 ไม่น่าเปิดไมค์เลยคุยคุยชิบหายละ
หมดรักละหมดรักละหมดรัก
เดี๋ยวพ่อ เฮ้ยพี่จะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้อ้าว
แตก
ชนะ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  พี่ชนะว่ะ
Escape
โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะโอ้โคตรหนุกเลยใช่ป่ะผมโคตรโคตรหนุกเลยเออเวอร์ชันเออ
ใช่ เหี้ยเคยยังปั่น
เออ โคตรอย่างปั่นไอ้เหี้ยสลับตัวละครนะแล้วก็ผีด้วยผีแม่งเออเออยังไงไม่รู้ ผีแม่งโคตรเออเลย
ไอสัตว์กูตายคนแรกตลอดเลยทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ยฮะ
นั่นแหละมึงตายคนแรกตลอดเลยโอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับเกมผีนะเราก็จะ cast ต่อนะว่าโอ้ไม่โคตรดุหนุกจริงนะเกมนี้เป็นเกมใหม่เนาะลง Play Store
ใช่
กี่เดือนวะ <coughs> กี่เดือนวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
อัปเดตโคตรบ่อยอ่ะ
ใช่ก็เกมข้อดีของมันดีอ่ะคือนานๆทีเราจะได้เล่นเกมผี
ของมันดี
คือมันจะมี คือยังไงเกมออนไลน์เกมผีเนี่ยออนไลน์ให้เล่นกับเพื่อนได้มันมีน้อยมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะใช่เปล่าภูมิโคตรน้อยอ่ะ
ใช่
เออนั่นแหละ
ฟรีอะนะ
โอเคอืมมันฟรีมันฟรีด้วยแหละที่เราเล่นกับเพื่อนมาเกมล่าสุดคือเกมเทเลทับปี้ใช่เปล่าวะ
ถ้าฟรี ใช่
เออใช่เปล่าวะเออนั่นแหละนั่นแหละโคตรหนุกเลยแม่งแม่งอยากดูก็ไปนั่นแหละเสียงกรี๊ดกราร์ดเลยเดียวเห็นหนุ่มหนุ่ม
ใช่
<laughs> โคตรคิดถึงเลยเวทใครอยากให้ผมเล่นเกมเทเลทับบี้มาก็บอกกันได้นะ
แล้วแล้วพี่โตล่ะพี่โต
<coughs> เออพี่โตพี่โตเล่นกับเพื่อนไม่ได้ผมเล่นคนเดียวอ่ะ นั่นแหละ
สัตว์โคตรน่ากลัวเลยพี่โตกูลองเล่นมาแล้ว
เออเออมึงเล่นอะไรยังโอเค งั้นก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะตอนนี้ก็สี่สิบนาทีแล้วโอ้โคตรนานเลยอ่ะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วก็คุณช่องคุณ PPCNSM channel คือคุณภูมินะท่านผู้ชมนะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ
ใช่ครับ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 
โอเคครับผมกับคุณภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเค bye bye รักคุณผู้ชมทุกคนนะครับ